สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง artwoek นะฮะ วันนี้มารับสูทของ Sartoria Katia เป็นที่เรียบร้อย ครั้งที่แล้วให้ดูกางเกงไหม ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้กางเกง เป็นผ้า Holland and Sherry ที่เป็นผ้าพิเศษ ผ้าพิเศษคือราคาพิเศษนะครับ ที่ทาง Sartoria Katia เขายกม้วนยกไม้มา คือผ้าส่วนใหญ่ที่เขาเอามามันก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างแมสอะเป็นผ้าแบบที่เรานิยมตัดกันอยู่แล้ว อย่างอันเนี้ยมันก็เป็นสีเทาเข้ม แล้วก็เป็นผ้าที่เนื้อค่อนข้างละเอียด แต่ว่าโปร่งนะครับ ก็จะมีความเรียบร้อยหน่อย แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้เรียบร้อยมาก เขากำลังจะมีผ้าอีกอันเข้ามา มันเป็น โฟร์พลาย เป็น โฟร์พลาย ของ วี บี ซี อันนี้ยกม้วนมาอีกแล้วนะฮะ แต่ว่ายังมาไม่ถึง แต่เดี๋ยวพอคลิปลงก็คงมาแล้วแหละ เขาจะมีทั้งหมดสี่สี มีสีเทาเข้ม เทากลาง แล้วก็อันนี้สีแซนเนาะ อ๋อ แล้วก็มีสีเนวี่อีกอันหนึ่ง อ่า เป็นสูทแบบ คลีเช่เลยอ่ะ เออ เนื้อ คือเนื้อหยาบแต่ว่ามันไม่มีเสี้ยนมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะไม่ได้เนื้อละเอียดเท่าตัวที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ จริงๆผ้าสูทลักษณะประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยคุ้นชินมาก แต่ว่า เออ อันนี้มันเป็นผ้าที่เขายกม้วนมาพิเศษก็เลยแบบว่ามีโอกาสได้ใส่นะครับ มันคือ แอสคอต เลยใช่ไหม อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับ <laughs> คือไอ้ ไอ้ผ้าที่พูดถึงไปเนี่ยจริงๆมันคือ แอสคอต โฟร์พลาย นั่นแหละ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อ ให้ดูทรงกางเกงก่อน ก็ทรงกางเกงล่าสุดของ Katia ตอนนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่าอาจจะเพราะว่าผมแบบเป็นคนก็จริงๆรูปร่างค่อนข้างสมส่วนแหละ แล้วก็ค่อนทางยัง ยังผอมอยู่มั้ง มันช่วยเพิ่มช่วงสะโพกของเราอะให้มันมี ให้มันมีน้ำมีนวลมากขึ้นอะเวลาใส่อะสะโพกมันจะดูพองๆนิดนึง เพราะจีบเขาจะใหญ่นะครับ แล้วก็พอขาสอบลงไปเนี่ย มันจะได้ลุคแบบที่คิดว่าคนน่าจะชอบกันช่วงนี้ก็คือเป็นกางเกงขาสอบ แล้วก็ช่วงสะโพกพองๆนิดนึง แล้วก็มันช่วยให้แบบ มีก้นมีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นด้วย อืม โอเคกางเกง น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูแจ็คเก็ตกัน เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ ก็คือผ้าตัวนี้มันจะค่อนข้างละเอียดหน่อยของ Holland and Sherry แต่ว่า ความละเอียดของมันเนี่ยผ้ามันก็ยังค่อนข้างโปร่งอยู่ เอ๊ะ เห็นไหมเนี่ย ตรงด้านนี้เนาะ ผ้าก็ยังมีความโปร่งแล้วก็ ระบายอากาศดีแน่นอนนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย เออ เท่าที่ลองเอากางเกงไปใช้มานะ เพราะว่าแจ็คเก็ตนี่ผมเพิ่งได้ แต่ว่าที่เอากางเกงไปใช้มา แล้วก็ลองรีดดูอะไรเงี้ย แอบรีดยากนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าผ้ามันจะมีความ นิ่ม แล้วก็ มันจะมีความดิ้นดิ้นนิดนึง นั่นแหละมันเป็น feel ผ้าแบบที่ผมไม่ค่อยคุ้นชิน แล้วก็เพิ่งเคยได้ลองใส่นะครับ สูทตัวนี้เนี่ยเป็นสูทที่จัดว่า น่าจะเรียบร้อยที่สุดเท่าที่ผมมีมา เพราะว่าสูทสีเทาที่มีอยู่เนี่ยจริงๆเนื้อผ้าเนี่ยมันจะมีด้ายที่เป็นสีขาวๆแซมแซมค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวเนี้ย เขาจะมีความเป็นเม็ดเม็ดสี แทรกๆอยู่นิดหน่อยนะ มันจะไม่ได้แบบ solid เทาล้วนไปเลย แต่ว่า ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวนั้น เอ่อ character ของสูทโครงสร้างเขาจะรอง domette ทั่ว ช่วงอกแล้วก็ช่วงไหล่เลย มันจะมีความตึงๆ มีความ masculine หน่อย ถ้าเกิดว่าใครตัดสูททางการเนี่ยก็ค่อนข้างแนะนำมากๆ เพราะว่ามันจะดู ดู แน่นๆอ่ะ อืม ช่วงหลังๆเนี่ยทาง Sartoria Katia ก็ทำแบบมีหนุนไหล่ เยอะเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ไหล่ค่อนข้างลู่หน่อยเนี่ย ใส่เสริมไหล่ขึ้นมามันก็จะทำให้ ไหล่ดูมีความตั้งมากขึ้น แต่ว่าของผมอย่างเงี้ยเป็นคนที่ไหล่ค่อนข้างตั้งอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ใส่หนุนไหล่นะครับ แต่ว่าก็จะเห็นได้จากช่วงหัวแขน ช่วงหัวแขนเนี่ยก็จะมีการรองหัวแขน ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นสไตล์อื่นยังไงเนี่ยก็แจ้งอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสูททางการเนี่ยพอทำออกมาแบบเนี้ยมันก็จะ ดูขึงขังหน่อยอ่ะ อืมไหล่ของผมเนี่ยมันก็จะดู extend ออกไปนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากลองก็ก็แจ้งทาง พี่บูมนะครับ แต่ว่าไอ้โครงสร้างแบบเนี้ยมันจะใส่ไหล่ให้ extend ได้นิดนึง เพราะว่าโครงสร้างมันจะมีความยกยกยกอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นโครงสร้างที่บางไปเลยอะพอทำไหล่ ยื่นกว่าไหล่จริงเราปั๊บอะแล้วใส่แขนใส่หัวแขนหนาๆหน่อยเนี่ย ไหล่มันจะ เหี่ยวๆนิดนึงแหละ อืมแต่ว่าอันเนี้ยก็จะไม่เป็นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบของ DB ของ Sartoria Katia นะ ก็คือปก peak ของเขา มันจะไม่ peak แบบ peak ขึ้นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะ peak ออกด้านข้าง เห็นไหม มันจะนอนนอนนิดนึง อืม feel เรียบร้อยนิดนึง อืม ผมว่าลงตัวดี แล้วก็รังดุมอะไรพวกนี้ก็เป็น เป็น Milanese นะครับ จะข้างเดียวสองข้างก็ได้หรือจะไม่เอาก็ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเป็น DB ก็ผมว่าใส่ไปสองข้างเลย ก็สวยดีอ่ะ มันทำให้ทุกอย่างมันดู balance ดี ลักษณะของปกที่ผมใส่อยู่เนี่ย มันจะเป็นปกที่โดยมาตรฐานของ Sartoria Katia นะ ถือว่าเป็นปกที่กว้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาตัวที่เป็นปกปกติเนี่ย มันก็จะไม่ได้กว้างเท่านี้ โดยที่เขาก็จะดูสัดส่วนกับไหล่เราแหละ เพราะว่าแบบถ้าเกิดกำหนดเป็นตัวเลขปั๊บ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 ไปเลยเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน อืม อันนี้ทางพี่บูมเขาจะดูให้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมีเลขในใจมาแล้วอย่างเงี้ย ชอบประมาณไหนก็คือแจ้งได้ แต่อันเนี้ยโดยมาตรฐานของ Sartoria Katia คือเป็นปกที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มันทำให้ตัวปกเนี่ย ด้วยสไตล์อันเนี้ยมันเป็น Double Breast แบบ six on two ตัวปกมันจะมีความโค้งนิดนึง ถ้าเกิดว่าแกะออกมาให้ดูอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดอืมคือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ปกกว้างแล้วตรงอ่ะ ทาง Sartoria Katia จะแนะนำให้ตัดเป็น six on one ก็คือกัดกระดุมที่เม็ดล่าง พอกัดกระดุมเม็ดล่างปั๊บ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีช่วงให้เส้นมันวิ่งมากหน่อย แล้วมันก็จะทำเป็นตรงๆได้นะครับ อืม แต่ก็อีกนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครตัดผ้าตัวเดียวกับผมอ่ะ ผมก็ค่อนข้างแนะนำว่าตัดเป็น เป็นสูทที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนิดนึง เอาไว้ใช้เลยดีกว่า อันเนี้ยจริงๆผมว่ามันใช้แทนสูทสีดำได้ค่อนข้างครอบคลุมทุกโอกาสแล้วแหละ เพราะว่าผ้าค่อนข้างสีเข้มจริงๆสูทตัวนี้นะครับ เป็นผ้า Holland and Sherry Fiesta เหลือทำได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชุด ราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เป็น Full Canvas แล้วก็มี Milanese Buttonhole สองข้างให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม คุ้มค่าแหละ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแล้วเราถูกใจผ้าพิเศษของร้านตัวไหนอะ ถ้ามีทุนทรัพย์อยู่ก็แนะนำตัดไปเลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆ อืม เพราะว่าถ้าให้ทางร้านสั่งมาตามออเดอร์ของเราจากเล่มผ้าอย่างเงี้ย เขาก็จะได้ต้นทุนมาแพงหน่อย เขาก็ต้องมาคิดตังค์กับเรา แต่ว่าอันเนี้ยเขายกมาให้แหละ เขาแบกรับความเสี่ยงให้เราแหละ มีสูทสีไหนที่ยังไม่มี อย่างไอตัว Ascot โฟร์ Pie เนี่ยก็น่าสนใจมากๆ มีทั้งสี่สีที่ ที่แบบเออถ้าใครจะวางแผนแต่งงานใกล้ๆเนี่ยนะ มันต้องมีสัก สักสีสองสีอยู่แล้วอ่ะ อืม ก็มาลองดูกันได้นะครับ
ฝากฝากการขับกับโซลูติกไอ้นี่หน่อย
อันไหน
เปิดมาดิเทียบเลย
อันไหน เปิดในไหนเนี่ย
นู่นอ่ะ
อ๋อนู้นเหรอ
แล้วก็เทียร์ทักเกอร์ของพนักงาน
โอ้โห เดี๋ยวนี้มีเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อ่า อันนี้เป็นกองผ้าพิเศษนะครับ ทางร้านฝากโปรโมทนิดนึง เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อันนี้มีกันขับลายใหญ่อันนี้ของ Cerruti นะครับ แล้วก็อันนี้ของ Draper แล้ว seersucker นี่ของอะไรเนี่ย อืม Draper เช่นกัน ตัวนี้ได้ปะไอตัว seersucker แปลกๆเนี่ย อันนี้ก็ Draper นะ รู้สึกเคยถ่ายไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวเด็ดๆที่มีมาเพิ่ม แต่นี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีสูทสีเทาแนะนำมากๆ ลองเข้ามาดูกัน วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ